เฮ้ยโยสวัสดีกับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเพื่อนวัซีพาโลเช่น กับเกม Jurassic World เกมนะครับ แหลกแหลกเอาเอาเข้าไป โอเค อ่าอันนี้ผมก็เล่น คือตอนนั้นแอปไม่รู้จักแอปที่ถ่ายในโทรศัพท์เลยครับตอนนั้นผมก็เลยแบบ เล่นไปก่อนนะครับ ผมเล่นใน Facebook ครับ แต่ Facebook ในโทรในคอมพิวเตอร์ยังไม่มีครับผมก็เลย ความจริงอะอยากจะเล่นโทรศัพท์แล้วครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์ ก็เช่นเคยนะครับกูไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เออ นี่ผมมีสิ่งที่มาอวดครับ เนี่ยมีตัวเดียวเลยนะครับ เด่นตัวเด่นนะครับ อืม แล้วก็อยากจะอวดอีกตรงนึง ดีเลสนะครับเออ ดีมาก แฮปสิบออ มูฟวี่ โคนิ คานิวอล เราคือ ไดโนเสาร์เนี่ยเหรอ กูรู้ได้เลยค่ะ โอเคครับก็วันนี้ผมก็มารีวิวเกมนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมแบบติดตามสนใจวิดีโอผมก็ เดี๋ยวผมก็จะทำอีกโอ้ย อีกเลเวลสอง เอง ชีดีเลยครับ โอ้ อาจชัว ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ โอกาสตายร้อยเปอร์เซ็นต์ เออไปก็ได้ครับเอาแต่ฝ่ายนั้นเริ่มก่อนนะครับ อืม แต่ชาร์จหนึ่ง
ใช่จะชาร์จ
ป้อง อืม ก็ตอนนี้ผมจะเงียบไปก่อนแล้วกันนะ ชาร์จสองเลย อือหือทีเล็ก ไป มึงมึงมึงหาเรื่องกูใช่ไหมมึงหาเรื่องกูใช่ไหม เออ ตายไปซะ ฝ่ายนั้นได้เปรียบครับ ตาย ตาย ชาร์จอะ ชาร์จกับป้องกัน ยังไม่โจมตี อืมตาย ตาย เอ้ยตายแน่เลยว่ะเหลือตัวเดียวแล้วว่ะ ตายเห็นไหม โอ้ไม่น่าโชว์กาด เอ้ย ตายเลยครับ เสียใจ อาหารนี้ผมจะเก็บไว้ได้ที อีกสิบชั่วโมงครับ หมาอะไรนี่มันที่ไหนวะ โอ้ยหลังฉัน โอ้ยทำอะไร คนกินอีกแล้ว อร่อยจัง หาไอ้พวกนี้ได้วะ แม่งเราชิบหายไอ้พวก แม่งมาอีกแล้วหลังกู โอ้โห หายไปเลย <laughs> อ่ะอีกอันนึงครับ เฮ้ยเห็นอะไรด้านล่างอ่ะเพื่อน เห็นอะไรอย่างคน แล้วก็กินเราไปเลย งับ อัปเดตตัวนี้ดีกว่าไหมครับ อืม อร่อยจังดับดีกว่า อืม กินเปลืองมากเลยครับครัวซอง อืม แพง แพง อืม เอาไว้คลิปหน้าก็นะครับ ตอนนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้